วันนั้นพอพี่โทรไปปั๊บพี่ก็ตกใจไงเพราะว่ามันไม่ได้วัตถุประสงค์ไง ไม่ได้ไม่เผ็ด ซีซัวก็ภาษาจีนใช่ไหมเฮีย คือต้องเข้าใจบางทีเราก็กลัวมันคือภาษาแบบอะไร
เป็นแต้จิ๋วจริงจังไม่มี
ไม่กลัวว่าเป็นคนจีนมาพูดที่เมืองไทยไง อ๋อนี่มัน ไม่ต้องอ่านแล้ว
ร้อนนี้เนื้อหรือเปล่าเฮียเนื้อไหม
น้ำพริกอ่องไม่มีใครกิน
<laughs>
ไม่ได้ก็ไม่มัน น่าจะอยู่ในล่า ไม่ใช่โทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รับบริการแต่ไม่เป็นไรไม่เฮีย
ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดภูมินทร์จังหวัดน่าน ปู่ม่านย่าม่านหรือหนุ่มกระซิบ อันเป็นผลงานของหนานบัวผัน จิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานที่ปราณีตและเป็นภาพที่โดดเด่นประจำวัดภูมินทร์โดยเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังกระซิบสนทนาและมีชื่อเสียงว่าเป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลก และกลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของเมืองน่านที่ไปปรากฏอยู่ในสินค้าจำนวนมากอาทิเสื้อยืดโปสการ์ดหรือแม้แต่ข้าวของตกแต่งบ้าน
เริ่มไปไหนหมดวะ ไม่รู้ ไปแล้วแหละ
พี่ไซลงมายืนตรงนี้
อ่า นี่ทางนี้ก็ได้
เป็นบุญที่คุณโยมได้มากราบสักการะได้มาไหว้สาได้มาทำบุญสร้างบารมีให้ทานรักษาศีล อันใดเจริญภาวนาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายเป็นราชกุศลให้พระแม่พันปีหลวง ญาติพี่น้องบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายขอเทวตาอนุโมทนาบุญเหล่านั้น คือปกปักรักษาญาติโยมครอบครัวลูกหลานที่อยู่เย็นเป็นสุขที่สิ่งใดบ่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ดีขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการอายุวัณโณสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง รักษาเนอ แสดงว่าเอาแคบหมูไปกินกรุงเทพหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ติดใจแคบหมูใช่ไหม
ไม่ได้
สองหัวเอ้ยสองคู่
แสดงว่า
อ้าว
ไม่ก็ลืมถ่ายรูป
ไม่เป็นไร
เออไม่ต้องพูด กลัวทำใจอยู่
เฮียกินเถอะ
กะทิด้วย
เฮียกินเลยนะ ไหนๆก็มาหน้าแล้ว
อร่อยจริง
ไม่ถึง
ไม่ถึงขั้นนิ่มนะ
ไอติมมะพร้าวอร่อยกว่าวันนั้นอีก
โอ้ยกินไปเจอของขนาดนั้น
ไม่ใช่ไม่ เขาไม่กินอย่างนี้ว่าถ่ายถ้วยแล้ว
ถ้าเขาจะกินเขาสั่งเป็นถ้วย
เอาเลย
รสช่องไอติมถ้วย
ตังค์นะ ไม่จ่ายตังค์นะ
เดี๋ยวโบกมือโบกมือเร็ว1 2 3แล้ว
แช่แห้งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ณ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองน่านมาช้านานมีอายุกว่า 600 ปีตามพงศาวดารเมืองน่านกล่าวว่า การเมืองก่อนเก้าให้สร้างขึ้น จุพระบรมสารีริกธาตุมาจากเมืองสุโขทัย ข้อมือข้างซ้าย 1896 ประดิษฐานไว้ที่ดอยภูเพียงแช่แห้ง ตำนานกล่าวว่าเสด็จมาประทับสรงน้ำที่ริมฝั่งน่านทางทิศตะวันออกที่บ้านห้วยไค้เวยผลสมอง พระยามราชนำมาถวายแต่ผลสมอนั้นแห้งมาก พระเจ้าจึงทรงนำผลสมอนั้นไปแช่น้ำก่อนเสวย ทรงพยากรณ์ว่าต่อไปที่นี่จะมีผู้นำมาสารีริกธาตุประดิษฐาน ที่ประดิษฐานบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ว่าพระธาตุแช่แห้ง